รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดงานนมัสการหลวงพ่อโตอำเภอพิชัย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ณ วัดหน้าพระธาตุหมู่ที่หนึ่ง ตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ พระปัญญากรโมลี ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์วัดท่าไม้เหนืออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์พระอุดมปิฎกเจ้าคณะอำเภอพิชัย นายสุรศักดิ์วงษ์ตั้งนายอำเภอพิชัยนายสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นายสำเนาเจียมแจ้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง พร้อมคณะผู้บริหารตลอดจนข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนให้การต้อนรับนายพยงค์ ยาเภารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานนมัสการหลวงพ่อโตและของดีเมืองพิชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามตำนานเล่ากันว่าหลวงพ่อโตสร้างโดยพระยาโคตบองเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รวมอายุ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ปี หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีขนาดใหญ่หน้าตักกว้างสามวาหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ในปราสาทจตุรมุขมีชื่อว่าปราสาทพระนวมราชบพิตรซึ่งได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พร้อมด้วยตราสัญลักษณ์พระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบมีเนื้อที่ภายใน เก้าสิบเก้า ตารางวามีพระเจดีย์เป็นยอดห้าองค์มีขนาดกว้าง เก้า เมตรยาว ยี่สิบหก เมตรสูง สี่สิบหก เมตร ตั้งอยู่ภายในบริเวณหน้าวัดพระธาตุ นอกจากเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตแล้วยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและรอยพระพุทธบาทจำลอง ด้วยการจัดงานนมัสการหลวงพ่อโตและของดีเมืองพิชัยเป็นงานประเพณีสำคัญ ได้กำหนดจัดขึ้นในช่วงของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปี สำหรับในปีนี้งานนมัสการหลวงพ่อโตและของดีเมืองพิชัยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์รวม ห้า วัน วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมานมัสการหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิชัยและพระบรมสารีริกธาตุตลอดจนรอยพระพุทธบาทจำลอง และเพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไปเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและของดีเมืองพิชัยให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย การจัดงานในปีนี้จัดให้มีซุ้มวัฒนธรรมและของดีแต่ละตำบลเข้าร่วมการประกวด สิบสี่ แห่ง มีการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มอาชีพต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอพิชัยตลอดจนได้จัดให้มีกิจกรรมหน้าเวทีกลางได้แก่การแสดงของเด็กนักเรียนในเขตอำเภอพิชัยการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชายหญิงการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทประชาชนทั่วไปชายหญิงมีการประกวดสาวงามเมืองพิชัยโดยชมฟรีตลอดงาน ในด้านของการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางอำเภอพิชัยได้ร่วมกับสาธารณสุขและอสมในพื้นที่ได้จัดทำซุ้มตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมเจลแอลกอฮอล์บริการให้ประชาชนทุกคนที่เดินทางมาก่อนเข้าชมงานเพื่อเป็นการป้องกันโรคดังกล่าว อเนกธรรมใจประวินอินกล่ำรายงาน